รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องกองทัพบกและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ร่วมมือกันจัดทำโครงการก่อสร้างอาคารให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 40 และ 41 ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามที่กองทัพบกและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ได้ร่วมมือกันจัดทำโครงการก่อสร้างอาคารโรงฝึกอาชีพและอาคารที่พักให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 40 และ 41 ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งรับผิดชอบดำเนินการโดยหน่วยทหารช่างกองทัพภาคที่ 4 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนราษฎรที่เดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆ ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากกรณีดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบ ดังนี้ ประการที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชน องค์กรพัฒนาเอกชน ภาคประชาสังคม ตลอดจนกลุ่มเครือข่ายองค์กรต่างๆ ได้รับทราบว่า รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคง โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น และการอยู่ร่วมกันในสังคมแบบพหุวัฒนธรรม ประการที่ 2 ขอเรียนให้ประชาชนได้รับทราบว่า รัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับการประกอบอาชีพและการศึกษาของเยาวชน ซึ่งการศึกษาจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้แก่บุตรหลาน เพื่อรองรับการเข้าสู่ AEC ในอนาคตข้างหน้านี้ ประการที่ 3 เจ้าหน้าที่รัฐมีความตั้งใจในการสร้างความสงบเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กลับสู่ภาวะปกติ และใช้แนวทางสันติวิธี โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจ ทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น สามัคคี เสียสละและยุติธรรม เพื่อให้สันติสุขกลับมาสู่พื้นที่ชายแดนภาคใต้โดยเร็ว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอเรียนยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่า จะให้ความช่วยเหลือและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ และจะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไป รวมทั้งจะทุ่มเทความพยายามสูงสุดในการติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535.